สามศิลปิน World Artist ฮูโตข้าวลูกปืนร่วมกิจกรรมงานกาชาด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามศิลปินตัวแทน World Artist ฮูโตสัจจากุล ข้าวปันธยาจากค่ายยูเซวัดยูเซวัด และลูกปืนศาสวัตจากค่าย ดี อี เอ็กซ์ เอ็กซ์ ดับเบิลยู เอ ที ที เด็กวัดในเครือบริษัท ที บี Media Global ประเทศไทย จำกัดเข้าร่วมกิจกรรมการกุศลในงานกาชาด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นที่สวนลุมพินีโดยไปให้ความบันเทิงที่บูธมูลนิธิ ช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย บูธการแสดงกิจกรรมสภากาชาดไทย บูธมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่ง พา ยามยาก สภากาชาดไทย และบูธสมาคมแม่บ้านทหารอากาศโดยศิลปินทั้งสามนอกจากจะโชว์เสียงสวยหล่อแล้ว ยังช่วยกิจกรรมขายสลากการกุศลอีกด้วย โดยเริ่มสตาร์ทโชว์สนุกจากสาวน้อยเสียงใส ข้าวปันธยาที่นำเพลงตัวเองใช่ก็ชอบสักทีและลองคุยกันมา มาสร้างความบันเทิงให้กับทุกคนต่อกันแบบ non-stop อีกหนึ่งสาวฮูโตสัจจากุลกับเพลงว่างก็ดีมีก็ได้ และอกหักตั้งแต่ยังไม่เริ่มปิดท้ายด้วยหนุ่มมาดกวนลูกปืนศาสวัตที่นำเพลงฮิตติดหูอย่างเพลงสัญญาเดือนหก และรบกวนเอ็นดูมาให้ทุกคนได้ enjoy สนุกสนานโดยในบูธของมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย นอกจากจะโชว์เพลงแล้วยังร่วมกิจกรรมอ่านหนังสือเสียงอีกด้วย ส่วนในบูธกิจกรรมของสภากาชาดไทย นอกจากจะได้ร้องเพลงแล้วยังร่วมกิจกรรมสนุกๆบนเวทีแล้ว จันประภา วิชิตชนชัย รองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย กรรมการและเลขานุการคณะกรรมการอำนวยการจัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ให้เกียรติมารับรองคณะด้วยตัวเองต่อไปกับบูธของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่ง พา ยามยาก สภากาชาดไทยที่ทั้งฮูโต ลูกปืนและข้าวสวมบทบาทพิธีกรพิเศษ เรียกผู้ชมงานเข้าบูธกับกิจกรรม ตักไข่รับโชค ลุ้นรางวัลมากมาย โดยรายได้นำไปสมทบทุนสภากาชาดไทย โดยมีสายสมวงศาสุลักษณ์กรรมการและเลขานุการมูลนิธิ มอบของที่ระลึกให้กับน้องๆด้วยและบูธสุดท้ายกับสมาคมแม่บ้านทหารอากาศที่ฮูโตข้าวลูกปืน ที่ทั้งโชว์เพลงและยังเรียกผู้ชมงานเข้าบูธมาร่วมกิจกรรมกันอย่างสนุกสนาน โดยมีผู้แทนจากสมาคมแม่บ้านทหารอากาศได้มอบของที่ระลึก พร้อมกับเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่สวนลุมพินีตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ซึ่งจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมเป็นวันสุดท้ายซึ่งจะปิดงานเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา